สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการคำนวณสูตรเลขดับ ดับล่างสี่สูตรนะครับที่ทางช่องนำมาคำนวณนำมาลงให้รับชมรับฟังในแต่ละงวดนะครับ ตอนนี้จะเป็นการคำนวณของงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังทางช่องก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังใช้สติในการนำตัววิเคราะห์คำนวณต่างๆไปใช้นะครับเพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น และสมาชิกทุกท่านนะครับสามารถเข้าไปกดติดตามช่องสำรองได้ในใต้คลิปนะครับตามลิงก์ที่ปักหมุดเผื่อมีเหตุจำเป็นทางช่องจะได้นำไปลงในช่องสำรองนะครับ ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ รางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับผลออกแปดสองส่วนรางวัลที่หนึ่งผลออก ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปด นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ สำหรับในงวดที่ผ่านมานะครับหนึ่งธันวาคมหกสี่ดับล่างสี่สูตรนะครับดับหลุดหนึ่งสูตรนะครับส่วนอีกสามสูตรดับผ่านนะครับก็มาตามต่อนะครับสำหรับท่านใดที่ยังติดตามสำหรับสูตรดับล่างสี่สูตรนะครับก็ไม่รอช้าเรามาดูสูตรที่หนึ่งกันเลยนะครับ สำหรับสูตรที่หนึ่งนะครับจะใช้วิธีการบวกนะครับโดยนำผล รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดก่อนที่ออกไปแล้วนะครับนำมาคำนวณ โดยตั้งผลรางวัลเลขท้ายสองตัวไว้ด้านบนนะครับแล้วนำหลักหน่วยของผลรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดก่อนที่ออกไปแล้ว นำหลักหน่วยมาเติมด้านล่างหลักหน่วย แล้วนำหลักหน่วยมาเติมด้านล่างหลักสิบนะครับหลังจากนั้นก็นำหลักหน่วยบวกหลักหน่วยหลักสิบบวกหลักสิบเมื่อได้ผลลัพธ์ทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยแล้วก็นำบวกกันก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไปนะครับตัวนี้จะเป็นสถิติของปีหกสองเอามาประกอบกับงวดปัจจุบันนะครับก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับก็ยังเดินดีมากกว่าหลุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นของปีหกสองนะครับและปีหกสามก็เดินดีมากกว่าหลุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นหกสามและหกสี่นะครับ เรามาดูสำหรับแผ่นนี้นะครับ ในงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับคำนวณได้ดับ เจ็ด ออก เก้าห้า ผ่าน สิบหก พฤศจิกายนคำนวณได้ดับ สี่ ออก ห้าเจ็ด ผ่าน ส่วน หนึ่ง ธันวาคมนะครับคำนวณได้ดับ หก ออก แปดสอง ผ่าน เราจะมาคำนวณต่อนะครับสำหรับงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสี่ นะครับ ดับล่าง สี่ สูตรนะครับ เราก็จะนำ แปดสอง นะครับในงวดก่อนที่ออกไปแล้วนำมาคำนวณนะครับ แล้วเติมเครื่องหมายบวกใส่หลักสิบแล้วก็หลักหน่วย โดยนำหลักหน่วยของ แปดสอง ก็คือหมายเลขสองนะครับนำมาเติมด้านล่างหลักหน่วย แล้วนำมาเติมด้านล่างหลักสิบใต้หมายเลขแปดนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำแต่ละหลักบวกกันนะครับ หลักหน่วยบวกหลักหน่วยก็จะเป็นสองบวกสองนะครับ สองบวกสองเท่ากับสี่เท่ากับเติมสี่ลงไปนะครับ จากนั้นนะครับ หลักสิบบวกกันแปดบวกสอง แปดบวกสองเท่ากับสิบนะครับ ผลลัพธ์เท่ากับสิบตัดหนึ่งด้านหน้าทิ้ง ก็จะเอาหมายเลขศูนย์ด้านหลังนะครับ เป็นผลลัพธ์ประจำหลักสิบ เมื่อได้ทั้งสองหลักแล้วก็นำผลลัพธ์ทั้งสองหลักบวกกันนะครับ ก็จะได้เป็นศูนย์บวกสี่นะครับ ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ก็จะได้ดับสี่สูตรที่หนึ่ง ดับล่างทุกหลักเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ลองนำไปพิจารณาเป็นแนวทางดูนะครับ ว่าจะยังเดินดีต่อหรือไม่ จากนั้นนะครับเรามาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรดับล่างสูตรที่สอง โดยสูตรนี้จะใช้วิธีการบวกเช่นกันนะครับ ก็คือนำผลรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดก่อนที่ออกไปแล้วนะครับนำมาคำนวณ อย่างเช่นนะครับ เราจะหาของงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสอง แล้วก็จะนำผลรางวัลเลขท้ายสองตัว หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกสอง มาคำนวณก็คือ ศูนย์ สี่ นะครับนำศูนย์บวกกับสี่ แล้วก็บวกด้วยเลขสี่คงที่นะครับ ที่นำมาบวกในแต่ละงวดที่ทำหมวกสีแดงไว้ด้านบนนะครับ นำมาบวกกันทั้งสามตัวก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไป ตัวนี้จะเป็นวิธีการคำนวณของสูตรที่สองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสถิติของปี หกสอง เอามาประกอบกับงวดปัจจุบันนะครับสถิติก็เดินดีมากกว่าหลุดยังน่าติดตามนะครับตัวนี้จะเป็นของปี หกสี่ ในแผ่นนี้หลุดอยู่หนึ่งครั้งนะครับ นอกนั้นก็เดินดีนะครับ เรามาดูแผ่นนี้นะครับ ในแผ่นนี้หลุดอยู่ สี่ ครั้งนะครับ เดินดีอยู่ หก ครั้งก็ยังเดินดีมากกว่าหลุด ยังน่าติดตามนะครับ เรามาดู หนึ่ง พฤศจิกายน คำนวณได้ดับ ห้า นะครับ ออก เก้าห้า หลุด สิบหก พฤศจิกายน คำนวณได้ดับ แปด ออก ห้าเจ็ด ผ่าน หนึ่ง ธันวาคมนะครับ คำนวณได้ดับ หก ออก แปดสอง ผ่าน เราจะมาคำนวณต่อนะครับสำหรับงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสี่ เราก็จะนำผลของงวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนะครับ ก็คือ แปดสอง นะครับนำแปดบวกกับ สอง แล้วก็บวกด้วยเลข สี่ คงที่นะครับ แปดบวกสอง เท่ากับ สิบ นะครับ สิบ บวก สี่ เท่ากับ สิบสี่ เท่ากับ ตัด หนึ่ง ด้านหน้าทิ้งเอาหมายเลข สี่ ด้านหลังนะครับ เป็นตัวดับวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสี่ นะครับ ก็จะได้ดับล่าง สี่ ทุกหลักของสูตรที่ สอง ก็จะไปชนกับสูตรที่ หนึ่ง คำนวณได้ดับ สี่ เช่นกันนะครับ ลองนำไปพิจารณาเป็นแนวทางดูนะครับ จากนั้นนะครับเรามาดูสูตรที่สาม สูตรที่สามนะครับจะแตกต่างจากสูตรที่หนึ่งและก็สองนะครับ เพราะว่าจะใช้วิธีการลบ แล้วจะสลับผลรางวัลเลขท้ายสองตัวที่นำมาคำนวณนะครับ อย่างเช่นเราจะหาตัวดับงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสอง นะครับ เราก็จะนำผลของ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกสอง ก็คือ ศูนย์สี่ นำมาสลับหลักนะครับ หลักสิบเป็นหลักหน่วย หลักหน่วยเป็นหลักสิบ แล้วเติมหมายเครื่องหมายลบใส่ตรงกลางนะครับ แล้วเราก็จะมีเลขคงที่ก็คือหมายเลขหนึ่ง เติมใส่ด้านหน้าหลักสิบนะครับ ที่ทำหมวกสีแดงไว้ด้านบนนะครับ ก็ทำการลบกันก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสถิติของปี หกสอง ก็เดินดีมากกว่าหลุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นของปี หกสี่ นะครับ ในแผ่นนี้หลุดอยู่ สาม ครั้ง นอกนั้นก็เดินดีนะครับ มาดูแผ่นนี้นะครับ ในแผ่นนี้หลุดอยู่ สี่ ครั้งนะครับ นอกนั้นก็เดินดีนะครับ สูตรที่ สาม นะครับ เรามาดู หนึ่ง พฤศจิกายน คำนวณได้ดับ ห้า ออก เก้าห้า หลุด สิบหก พฤศจิกายน คำนวณได้ดับ หก ออก ห้าเจ็ด ผ่าน ส่วน หนึ่ง ธันวาคมที่ผ่านมาคำนวณได้ดับ สอง ออก แปดสอง หลุดนะครับ ก็คือในงวดก่อนหลุด หนึ่ง ศูนย์ ก็คือหลุด หลุดสูตรที่ สาม นะครับ ส่วน หนึ่ง สอง และ สี่ ผ่าน ก็มาตามต่อนะครับ ลองนำไปพิจารณาต่อนะครับ ว่าจะยังเดินดีต่อหรือไม่สำหรับสูตรที่ สาม นะครับ ก็จะนำผลของงวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคมก็คือ แปดสอง นะครับนำมาคำนวณ โดยสลับหลักนะครับ แปดสอง เป็น สองแปด นะครับ แล้วเติมเครื่องหมายลบใส่ตรงกลาง เติมเลขหนึ่งคงที่ใส่ในหน้าหมายเลขสองนะครับ สิบสอง ลบแปด นะครับ สิบสองลบแปดเหลือสี่นะครับก็จะได้ดับสี่ สูตรที่สามงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสี่ก็จะไปชนกับสูตรที่หนึ่ง สองนะครับดับสี่เช่นกันนะครับลองนำไปพิจารณาเป็นแนวทางนะครับ จากนั้นนะครับเรามาดูสูตรที่สี่นะครับสูตรสุดท้ายของคลิปนี้นะครับงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับโดยสูตรที่สี่จะแตกต่างจากหนึ่งและหนึ่ง สองและสามนะครับเพราะว่าจะใช้ผลรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองนะครับนำมาคำนวณนะครับ ย้ำนะครับว่าครั้งที่สองนับตามการถ่ายทอดสด การออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านทางโทรทัศน์นะครับก็คือเขาประกาศครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็เอาตามที่เขาประกาศนะครับก็คือเราจะ เอาครั้งที่สองของรางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับในงวด ก่อนที่ออกไปแล้วนะครับ โดยจะนำหลักหน่วยของผลรางวัลเลขท้ายสามตัวบวกกับเลขหนึ่งคงที่นะครับที่นำมาบวกในแต่ละงวดทำการบวกกันก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไปนะครับตัวนี้จะเป็นสถิติของปีหกสองนะครับเอามาให้ดูเป็นแนวทางประกอบกับงวดปัจจุบันนะครับ ตัวนี้จะเป็นของปีหกสองและปีหกสามนะครับ ในแผ่นนี้นะครับ ก็เดินดีมากกว่าหลุดนะครับหยุดอยู่หลุดอยู่หนึ่งครั้งนะครับในแผ่นนี้ก็คืองวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่ สำหรับแผ่นนี้นะครับ หลุดอยู่ สามครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับนอกนั้นก็เดินดีเดินดีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าครั้งเลยนะครับก็เป็นสถิติที่ยังเดินดีมากกว่าหลุดนะครับ เรามาดูหนึ่งพฤศจิกายนนะครับคำนวณได้ดับเก้าผลออกเก้า ห้าหลุดนะครับสิบหกพฤศจิกายนคำนวณได้ดับสองออกห้า เจ็ดผ่าน หนึ่งธันวาคมนะครับคำนวณได้ดับหกออกแปด สอง ผ่านนะครับ เราจะมาคำนวณของงวดวันที่สิบหก ธันวาคมหกสี่นะครับก็จะนำผลรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองของงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสี่ก็คือ สี่ศูนย์หนึ่งนะครับรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองออกสี่ศูนย์หนึ่งนะครับก็จำหลักหน่วยของสี่ศูนย์หนึ่งก็คือหมายเลขหนึ่งนะครับนำมาบวกกับเลขหนึ่งคงที่ ที่นำมาบวกในแต่ละงวดนะครับก็จะได้เป็นหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะครับสูตรที่สูตรที่สี่ก็จะคำนวณได้ดับสอง ทุกหลักนะครับดับล่างทุกหลักงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็ลองนำไปพิจารณาเป็นแนวทางดูนะครับเราก็จะมาสรุปนะครับ สูตรที่สี่นะครับคำนวณได้ดับสองนะครับ สูตรที่สามคำนวณได้ดับสี่ สูตรที่สองนะครับ คำนวณได้ดับสี่ เช่นกันนะครับ และสูตรที่หนึ่ง คำนวณได้ดับสี่ ก็คืองวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสี่นะครับดับล่างสี่สูตรคำนวณได้ดับสองกับสี่นะครับก็ลองนำไปพิจารณาเป็นแนวทางนะครับท่านใดที่ยังติดตาม ของสูตรดับล่างทางช่องที่นำมาคำนวณให้รับชมรับฟังนะครับ การคำนวณสูตรเลขดับนะครับก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นไปตามสูตรนะครับ ก็นำไปพิจารณาก่อนใช้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง MATHS TERRY นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ